ครับสำหรับคำถามต่อไปนะครับก็อยากจะให้อาจารย์เอมผกานะครับช่วยอธิบายเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่นะครับที่สำคัญสำคัญนะครับของฝ่ายผู้ให้เช่าครับ
สำหรับหน้าที่ของผู้สัญญาที่สำคัญนะคะ เรามาดูที่มุมมองของผู้ให้เช่าก่อนนะคะ เมื่อผู้ให้เช่าเนี่ยต้องส่งมอบทรัพย์สินไปให้แก่ผู้เช่าได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ เพื่อแลกเปลี่ยนกับค่าเช่านะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นหน้าที่สำคัญของผู้ให้เช่าคือการส่งมอบทรัพย์สินที่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะเป็นไปตามข้อตกลงในสัญญานะคะ แล้วก็จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ต่างๆ เช่นการส่งมอบ ถูกตามที่ตกลงกันไว้ในสถานที่หรือในวันที่ที่มีการตกลงกันไว้ในสัญญานะคะ นี่คือหน้าที่หลักของตัวผู้ให้เช่าเลยนะคะ ในกฎหมายก็จะเขียนไว้นะคะว่า จะนำหลักเกณฑ์เรื่องสัญญาซื้อขายมาใช้กับกรณีของผู้ให้เช่าในเรื่องของกรณีทรัพย์สินเนี่ยมีความชำรุดบกพร่องนะคะ หรือว่าถูกรอนสิทธิ์นะคะ ผู้ให้เช่าก็จะต้องรับผิดถ้าเกิดทรัพย์สินที่ส่งมอบไปเนี่ยนะคะ มันชำรุดก่อนก่อนให้เช่านะคะ มันมีความชำรุดก่อนเนี่ยนะคะ ผู้ให้เช่าก็ต้องรับผิดด้วย อาจจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมให้สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ผู้ให้เช่าเองนะคะ ก็อาจจะมีหน้าที่เพิ่มเติมเช่น หน้าที่ในการรับผิดชอบค่าฤชาธรรมเนียม หากมีเรื่องของการต้องจดทะเบียนทำสัญญาต่างๆ กรณีที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็เรามีการพูดไปแล้วว่าถ้าเป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์เกินกว่าสามปีเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีการจดทะเบียนเพื่อที่จะทำให้สัญญานั้นมีผลใช้บังคับได้ตามที่ผู้สัญญาเนี่ยกำหนดไว้เนี่ยอาจจะเป็นสี่ปีห้าปีหกปีอย่างเงี้ยนะคะมีค่าฤชาธรรมเนียมแบบนี้ถ้าไม่มีการตกลงอะไรเป็นพิเศษ ผู้ให้เช่าก็รับผิดชอบไปครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างค่ะ ที่ ผู้เช่าเนี่ยเสียไปในระหว่างที่ผู้เช่าเนี่ยใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินเนี่ยนะคะ ผู้เช่าอาจจะมีความจำเป็นเนี่ยนะคะ ที่จะต้องอ่า แก้ไขความชำรุดบกพร่องนะคะต่างๆนะคะ ในระหว่างที่ตัวเองใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินนั้น ซึ่งความชำรุดบกพร่องนั้นต้องไม่ใช่ความชำรุดบกพร่องที่ผู้เช่าต้องรับผิดชอบนะคะ เป็นความชำรุดบกพร่องที่ผู้ให้เช่าต้องรับผิดชอบนั่นแหละนะคะ ทรัพย์สินมีความชำรุดเสียหายในระหว่างที่ผู้เช่าใช้ประโยชน์และผู้เช่าไม่ได้ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้นะคะ ถ้าผู้เช่าจ่ายไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาเรียกเก็บกับผู้ให้เช่าได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักๆหัวใจของหน้าสิทธิหน้าที่ของตัวหน้าที่ของผู้ให้เช่านะคะ
ครับเมื่อกี้นะครับก็ได้ฟังอาจารย์เอมผกานะครับพูดเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่สำคัญสำคัญนะครับของฝ่ายผู้ให้เช่าแล้วนะครับต่อไปก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายนะครับสิทธิหน้าที่ที่สำคัญสำคัญของฝ่ายผู้เช่าบ้างนะครับ
ผู้เช่าเนี่ยนะคะเอาทรัพย์สินไปไปใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะสิ่งแรกเลยที่จะเป็น หน้าที่ที่ผู้เช่าจะต้องมีก็คือการดูแลทรัพย์สินนะคะการดูแลทรัพย์สินการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญานะคะว่าจะใช้ทรัพย์สินเพื่อการอะไรจะใช้เพื่ออยู่อาศัยนะไม่ได้ไปใช้ทำธุรกิจดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ มีการตกลงกันทำกันมานะคะ แล้วก็ใช้ทรัพย์สินแบบตามประเพณีปกตินิยมนะคะ นอกจากทำใช้ตามสัญญาแล้วก็ต้องใช้ตามประเพณีปกตินิยมต้องดูแลสงวนรักษาทรัพย์สินอย่างวิญญูชนพึงกระทำนะคะ ถ้ามีการซ่อมแซมเล็กน้อยอ่าถ้าถ้ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นกับทรัพย์สินนะคะเล็กน้อยนะคะแบบนี้เนี่ยนะคะกฎหมายก็จะเขียนว่าเป็นหน้าที่ของผู้เช่านะคะเป็นหน้าที่ของผู้เช่าที่จะต้องซ่อมแซมเล็กน้อยดังนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปถ้าเป็นการซ่อมแซมเล็กน้อยของผู้เช่านะคะ ผู้เช่าจะไปเรียกเก็บกับผู้ให้เช่าไม่ได้นะคะอ่า ผู้เช่าจะเรียกเก็บกับผู้ให้เช่าได้กรณีที่ตัวเองซ่อมแซมซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ๆเป็นสาระสำคัญนะคะถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยผู้เช่าก็เป็นคนรับผิดชอบไปนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะผู้เช่าเนี่ยนะคะอาจะต้องเวลามีคนขอตัวแทนของผู้ให้เช่ามาขอตรวจสอบทรัพย์สินนะคะผู้เช่าก็ต้องยินยอมที่จะให้ผู้ให้เช่าเนี่ยเข้ามาดูแลตรวจสอบทรัพย์สินด้วยนะคะเป็นครั้งคราวตามที่สมควรนะคะ ผู้เช่าเนี่ยนะคะ ยังมีหน้าที่สำคัญสำคัญเช่น ต้องไม่เอาทรัพย์สินไปให้เช่าช่วง คือตัวเองเช่าแล้วเนี่ยนะคะโดยหลักการเนี่ยนะคะสัญญาเช่าเนี่ยเป็นสัญญาที่ถือว่าคุณสมบัติของผู้เช่าเป็นสาระสำคัญ ผู้เช่าเนี่ยนะคะได้รับความไว้วางใจจากผู้ให้เช่าผู้ให้เช่าถึง ส่งมอบทรัพย์สินไปให้ใช้ประโยชน์นะคะดังนั้นเนี่ย การที่จะทำสัญญาผู้ให้เช่าเขาดูแลว่าเขาต้องการให้ใครเป็นคนใช้ ทรัพย์สินของเขานะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้ผู้เช่าเอาทรัพย์สินไปให้คนอื่นใช้นะคะหรือที่เราเรียกว่าไป ไปเช่าช่วงไปให้คนอื่นมาเช่าต่อเนี่ยนะคะกฎหมายก็จะเขียนว่าเออจริงๆเนี่ยหน้าที่นี้เป็นสิ่งที่ผู้เช่าเนี่ยทำไม่ได้นะคะและถ้าเกิดผู้เช่าทำไปเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้ผู้ให้เช่ามีสิทธิ์เลิกสัญญาเลยก็ได้นะคะกฎหมายก็เปิดช่องให้ผู้ให้เช่าสามารถใช้สิทธิ์เลิกสัญญากรณีที่ผู้เช่าเอาทรัพย์สินไปให้เช่าช่วงได้ อย่างไรก็ดีค่ะอย่างที่บอกว่ากฎหมายเรื่องสัญญาเนี่ยเราสามารถตกลงยกเว้นหรือเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาได้อาอาจจะมีกรณีที่ ผู้ให้เช่าเขายอมค่ะเขายอมที่จะอ่าเป็นข้อยกเว้นว่าโอเคล่ะผู้เช่าเนี่ยเอาไปให้คนอื่นเช่าช่วง นะคะซึ่งอันนี้ต้องอยู่กันที่การตกลงระหว่างคู่สัญญาแหละว่ายอมไม่ยอมยังไงก็ตามนะคะแม้จะ เอาไปให้ทรัพย์สินไปให้เขาเช่าช่วงแล้วก็ตามนะคะผู้เช่าเองเนี่ยก็คงจะต้องมีหน้าที่ในการดูแล ทรัพย์สินด้วยนะคะกับทรัพย์สินที่ที่ ไปให้เขาเช่าช่วงเนี่ยยังไงตัวเองก็ต้องดูแลแล้วก็รับผิดชอบทรัพย์สินนั้นด้วยนะคะ ในโซนของหน้าที่การดูแลทรัพย์สินการใช้ทรัพย์สินให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสัญญาการ ระมัดระวังนะคะการซ่อมแซมดูแลเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นหน้าที่หลักๆของผู้เช่าแล้วนะคะเรื่องต่อมาที่จะต้องพูดก็คือหน้าที่ในการ จ่ายค่าเช่านะคะหน้าที่ในการชำระค่าเช่าเพราะอะไรเพราะว่าผู้เช่าได้รับประโยชน์ประโยชน์จากการใช้ทรัพย์สินใช่ไหมคะผู้เช่าเนี่ยก็ต้องชำระค่าเช่าตามสัญญาซึ่งอาจจะแล้วแต่การตกลงกันนะคะเป็นรายเดือนเป็นรายปีเป็นรายวันเป็นรายชั่วโมงนะคะเราก็จะต้องผู้เช่ามีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่าเช่าให้แก่ผู้ให้เช่าไปนะคะในกรณีที่ไม่ชำระค่าเช่านะคะตามสัญญานะคะ ผู้ให้เช่ามีสิทธิ์เรียก ให้ชำระใช่ไหมถ้าไม่ชำระนะคะผู้ให้เช่าก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกสัญญาได้เลยนะคะ นี่คือหน้าที่หลักๆนะคะนอกจากนี้มันอาจจะมีหน้าที่ที่เพิ่มเติมเสริมขึ้นมาของผู้เช่าเช่นการ จะต้องแจ้งหากมันเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินมีภยันตรายบางอย่างทรัพย์สินมีความชำรุดหรือมีคนภายนอกลุกล้ำเข้ามาในทรัพย์สินที่เช่าอยู่นะคะผู้เช่าก็อาจจะต้องรีบแจ้งให้แก่ผู้ให้ให้เช่าได้รับทราบเพื่อปัดเป่าหรือแก้ไขปัญหาพวกนี้นะคะให้ให้มันหมดไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เพิ่มเติมมานะคะของของผู้เช่าค่ะนะคะ
ครับสำหรับคำถามต่อไปนะครับก็อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนะครับว่าสัญญาเช่าทรัพย์เนี่ยมันจะสิ้นสุดนะครับหรือว่ามันจะระงับนะครับไปด้วยเหตุอะไรบ้างครับ
ค่ะนะคะในเรื่องของสัญญาเช่าทรัพย์นะคะ การระงับของสัญญาเช่าทรัพย์แบบที่ชัดเจนที่สุดก็คือครบกำหนด เวลาตามสัญญานะคะก็คืออ่ะเราบอกว่าเราเช่าหนึ่งปีหนึ่งเดือนหรือหนึ่งวันเนี่ยนะคะครบ สิ้นครบกำหนดตามสัญญาเนี่ยก็ทำให้เป็นเหตุให้สัญญาเช่าระงับได้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยสัญญาเช่าเช่าทรัพย์เนี่ยจะมีความน่าสนใจนะคะตรงที่ว่า เออสัญญาเช่าทรัพย์เนี่ยนะคะ หากสิ้นสุดระยะเวลาของสัญญาเช่าไปแล้วนะคะผู้เช่ายังไม่ส่งมอบการครอบครองทรัพย์สินนะคะแล้วก็ผู้ให้เช่าก็ยังเรียกเก็บไม่ได้ได้เก็บค่าเช่าไม่ได้ทักท้วงอะไรนะคะสัญญาเนี่ยมันก็ยังมีผลต่อไปนะคะสัญญาเช่าสมมติว่าอ่ะกำหนดว่าหนึ่งเดือนครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะผู้เช่าไม่ส่งมอบทรัพย์สินคืนผู้ให้เช่าไม่ทักท้วงแต่ก็ยังเรียกเก็บค่าเช่าอยู่นะคะลักษณะอย่างเงี้ยก็กลายเป็นสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาหมายความว่าก็ยังเป็นการเช่าต่อกันไปเรื่อยๆนะคะนี่คือลักษณะพิเศษว่าก็ยังกลายเป็นว่าอ่ะเขาก็ยังเช่ากันต่อต่อไปซึ่งกฎหมายรับรองเรื่องนี้ไว้นะคะและถ้าเกิดว่า เป็นสัญญาที่ เป็นสัญญาที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็กลายเป็นว่าจะมีสิทธิ์ที่จะเลิกสัญญาได้ เสมอนะคะโดยต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะนี่คือเป็นเหตุที่สองละเหตุแรกคือสัญญาเช่าระงับเมื่อถึงกำหนดระยะเวลาเหตุที่สองคือในกรณีที่เป็นสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาแบบที่อาจารย์บอกไปเนี่ยนะคะก็ต้องมีการอ่ะบอกกล่าวล่วงหน้านะคะเป็นระยะเวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะแต่ไม่จำเป็นต้องเกินกว่าสองเดือนนะคะก็คือบอกกล่าวล่วงหน้าเพื่อให้สัญญาเช่านั้นนะมันสิ้นกำหนดอ่ะถือว่ามีการ เลิกสัญญาไปนะคะนี่ก็เป็นเหตุที่สองได้นะคะ กรณีที่สามแล้วกันนะคะต่อไปเลยนะคะก็คือทรัพย์ที่เช่าสูญหายทั้งหมดนะคะ เราอาจจะเจอการเช่าเป็นสังหาริมทรัพย์มานะคะเช่ากระเป๋าเช่ามือถือเช่ารถนะคะแบบนี้เนี่ยถ้าทรัพย์มันสูญหายทั้งหมดนะคะมันไม่มีวัตถุของสัญญาแล้วเนี่ยนะคะมันก็ทำให้สัญญาเช่าเนี่ยนะคะระงับได้นะคะ ก็เคยมีกรณีที่บ้านถูกไฟไหม้ทั้งหลังเป็นสัญญาเช่าบ้านอย่างเงี้ยนะคะแบบนี้เนี่ยสัญญาเช่าเนี่ยนะคะก็ถือว่าระงับได้นะคะ ก็จะมีคนตั้งคำถามขึ้นมาอีกว่าถ้าไม่ได้สูญหายทั้งหมดล่ะแต่มันสูญหายเพียงบางส่วน นะคะบางบางส่วนมันหายไปนะคะ แบบนี้เนี่ย ถือว่ามันจะระงับไหมนะคะตรงนี้นะคะถ้าถ้าไม่ได้มีการตกลงอะไรกันเป็นพิเศษนะคะกฎหมายก็จะระบุว่ากรณีที่สูญหายเพียงแต่บางส่วนแล้วก็ไม่ได้เป็นความผิดของผู้เช่านะคะก็จะเป็นสิทธิ์ในเรื่องของการ ไม่ได้มีการเลิกสัญญาทันทีแต่เป็นสิทธิ์ของผู้เช่าที่จะสามารถ ลดค่าเช่าแล้วก็ ลดลงตามสัดส่วนนะคะ ได้นะคะว่าเราก็ดูว่าความสูญหายบางส่วนสูญเสียบางส่วนเนี่ยมัน มันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ขอใช้สิทธิ์ในการลดค่าเช่านะคะยังไงก็ตามนะคะถ้ามันแม้จะสูญหายบางส่วนไม่ได้มากไม่ได้ทั้งหมดแต่มันไม่สามารถใช้สอยให้เกิดประโยชน์ได้เลยตามที่ต้องการจะทำในสัญญานะคะแบบนี้เนี่ย อ่าแล้วไม่ใช่ความผิดของผู้เช่านะคือมันสูญหาย ไม่ทั้งหมดหรอกบางส่วนแต่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วนะคะกฎหมายก็ให้สิทธิผู้เช่าในการเลิกสัญญาก็ได้นะคะนี่ก็คือกรณีที่สามละเป็นกลุ่มของกรณีทรัพย์สินสูญหายทั้งหมดเนี่ยเลิกแน่นอนแต่ถ้าไม่สูญหายทั้งหมดเนี่ยก็ต้องพิจารณาว่าจะใช้สิทธิ์แค่ลดค่าเช่าหรือจะใช้สิทธิ์เลิกสัญญาเพราะมันใช้ประโยชน์ไม่ได้นะคะ กรณีที่สี่นะคะก็คือ กรณีที่ มีการพูดไปแล้วว่าสัญญาเช่าเนี่ยมันเป็นสัญญาที่เป็นสัญญาที่เอ่อเป็นสัญญาที่เรียกว่าสัญญาเฉพาะตัวนะคะดูคุณสมบัติของผู้เช่าเนี่ยเป็นสาระสำคัญเลยนะคะเราเชื่อใจในตัวผู้เช่าน่ะเราถึงให้ผู้เช่าได้ใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินของเราใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยค่ะเมื่อผู้เช่าตายนะคะเมื่อผู้เช่าตายเนี่ยนะคะเอ่อก็มองแนวคำพิพากษาฎีกา ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะตีความไปเลยแหละว่าเมื่อผู้เช่าตายเนี่ยสัญญาเช่าก็ระงับนะคะแต่ก็จะมีบางกรณีที่ ผู้เช่าตายอาจจะไม่ระงับได้นะคะมันก็มีข้อยกเว้นนะคะแต่เป็นส่วนน้อยนะคะอันนี้เราก็ต้องพูดว่าโดยหลักการเนี่ยนะคะผู้เช่าตายสัญญาเช่าระงับนะคะ เอ่อ นอกจากนั้นแล้วนะคะก็เอ่อ อาจจะเป็นกรณีสัญญาเช่าระงับเพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่ะผิดสัญญานะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาที่เห็นเช่นผู้เช่า นะคะเอาทรัพย์สินไปให้เช่าช่วงโดยที่ไม่ได้มีข้อสัญญาให้สิทธิ์ในการไปให้เช่าช่วงได้อย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยผู้เช่าเอาทรัพย์สินไปให้เช่าช่วงแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ให้เช่าเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยเขาอาจจะมองว่านี่มันเป็นการผิดข้อตกลงที่เป็นสาระสำคัญเลยนะคะกฎหมายเปิดช่องเลยว่าถ้าคุณเอาไปให้เช่าช่วงอย่างเงี้ยฉันใช้สิทธิ์เลิกสัญญาได้นะคะอ่าก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะคะที่กฎหมายเปิดช่องให้ผู้ให้เช่าเนี่ยบอกเลิกสัญญาเพราะว่าผู้เช่าทำผิดสัญญานะคะนอกจากเรื่องให้เช่าช่วงแล้วก็อาจจะเป็นการใช้ทรัพย์สินไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะคะเอาบอกว่าเอามาใช้เพื่ออยู่อาศัยแต่ที่แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยเอาไปเปิดร้านค้าทำการค้าทำการพาณิชย์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะผู้ให้เช่าอาจจะไม่พึงพอใจแจ้งเตือนแล้วไม่แก้ไขผู้ให้เช่าก็อาจจะใช้สิทธิ์เลิกสัญญาได้เหมือนกันนะคะเป็นการใช้สิทธิ์เลิกสัญญาจากจากอีกฝ่ายหนึ่งในกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำผิดสัญญานะคะน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการระงับของสัญญาเช่า รวมๆนะคะอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับ กฎหมายเช่าทรัพย์นะครับจากอาจารย์เอมผกานะครับทั้งในประเด็นนะครับเกี่ยวกับลักษณะที่สำคัญนะครับของสัญญาเช่าทรัพย์นะครับ ประเด็นเรื่องรูปแบบนะครับหรือวิธีการนะครับในการทำสัญญานะครับแล้วก็สิทธิหน้าที่ของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะครับรวมถึงเหตุที่ทำให้สัญญาสิ้นสุดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีประเด็นอื่นๆนะครับที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับสัญญาเช่าทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหานะครับในในทางปฏิบัตินะครับที่อาจจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับของสัญญาเช่าทรัพย์นะครับแล้วก็ข้อพึงระวังนะครับในการทำสัญญานะครับซึ่งในโอกาสหน้านะครับอาจารย์เอมผกาก็จะได้มาอธิบายให้พวกเราฟังนะครับต่อไปครับแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับรายการ Law To U by TU Law Centre สวัสดีครับ